สวัสดีค่ะ มาเรามาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันนะคะ ว่าวันนี้จะเล่าเรื่องราวว่าอะไร แล้วก็เป็นเรื่องราวของใครนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน นึกถึงคนที่มีประเด็นกับคุณหรือเรื่องราวที่คุณอยากทราบนะคะ มา ขอให้ออกมาใช่ ขอให้ออกมาตรงนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของใคร ตั้งจิตอธิษฐานดีๆค่ะ The Death ลงในฝั่งของเขานะคะ เวลานี้มันเหมือนกับว่า ชีวิตของเขาอ่ะ มันเหมือนกับ มันจบทุกๆอย่างนะ การจบของเขาเนี่ย คุณรอสิ คุณดูสิว่า ลักษณะของเขาอะเดทใบนี้มันเหมือนเขารอตั้งแต่มีชีวิตจนตอนนี้เป็นโครงกระดูกแล้วก็ยังคงอยู่ในท่ารออยู่ อะไรอย่างเงี้ยนั่นหมายถึงว่าเวลาเนี้ย ใดๆก็ตามการประสบความสำเร็จของเขามันอาจจะสำเร็จได้ไม่จริงนะ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้ภาพลักษณ์เขาพยายามอยากจะแสดงตัวเองว่า ฉันอยู่ดีมีความสุขนั่นนู่นนี่ บางทีมันอาจจะไม่ได้สุขอย่างที่คิดก็ได้ เพราะว่าภาพที่แสดงออกมากับความเป็นจริงมันค่อนข้างอาจจะสวนทาง เพราะจากหน้าไพ่เราที่เราล้วงใจเข้ามาเราจะเห็นได้ว่า คนคนนี้อาจจะรอคอยการประสบความสำเร็จ อาจจะรอคอย การที่จะจบสิ่งหนึ่งสิ่งใดอะไรแบบนี้ แล้วมันก็ยังไม่จบสักที คือถ้าเกิดเป็นเดทไปอื่นมันก็คือจบ จบก็คือจบใช่ไหม แต่นี่มันเป็นลักษณะเหมือนเขาอยู่ในท่ารอตั้งแต่มีชีวิตยันตายอ่ะ เพื่อนเห็นปะ มันก็เลยเป็นลักษณะเหมือนกับว่า สิ่งที่เขาคาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จอ่ะ มันอาจจะไม่สำเร็จอ่ะ คือมันเดทไปเลยอ่ะ รอจนคิดว่ามันจะดี มันก็ไม่ได้ดี เหมือนกับความสัมพันธ์ ถ้าเกิดกรณีความสัมพันธ์ก็เหมือนกับว่า ใดๆถ้าเกิดเขาเคยรออะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็เหมือนกับว่าสิ่งนั้นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิตของเขาแล้ว สิ่งที่เขาคาดหวังมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาหวัง อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนของเพื่อน The Sun เกิดขึ้น คุณค่อนข้างที่เรียกได้ว่าชีวิตคุณเวลานี้ คุณมีความสุขนะ The Sun เนี่ยคือแสงสว่าง คือความเจริญรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ แล้ว The Sun อันเนี้ย พระอาทิตย์ยิ้ม คุณเห็นไหม มีภาพเด็กสองคนที่อยู่กับพระอาทิตย์ เป็นไปได้ไหมว่าในด้านของความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ คุณได้พบกับคนเคียงข้างคุณแล้ว แล้วก็ชีวิตคุณก็ประสบความสำเร็จด้วย The Sun คือแสงสว่าง The Sun คือรอยยิ้ม The Sun คือความที่ชีวิตเราประสบความสำเร็จ มีความหวัง มีความสมหวัง เป็นจริงได้อย่างที่คิด อะไรแบบนี้ค่ะ The Sun อันนี้น่ารักนะเนี่ยสำหรับเนี้ย เพราะว่ามันเป็นไพ่คนคู่ขึ้นมาด้วยก็ต้องแปลว่าความสัมพันธ์ของคุณในเวลาเนี้ย คุณน่าจะมีความสุข คุณน่าจะมีความสุขกับคนที่อยู่ในชีวิตของคุณจริงๆในเวลาเนี้ย แล้วก็ต้องเป็นคนใหม่ด้วย เพราะว่าไอ้คนที่คุณถามถึงอยู่มันเป็น The Death เห็นปะมันอาจจะติดพันธนาการอะไรอยู่ในชีวิตของมันก็ได้นะ แล้วมันก็ออกไม่ได้สักทีคือเกาะกันยันตาย ความหมายแบบเนี้ย ก็เป็นไม่ได้ แกะไม่ออกเกาะกันยันตาย แล้วเหมือนกับคนคนนี้อาจจะไม่เคย take action อะไรเพื่อคุณเลยก็ได้นะ ถ้าอย่างนี้ขึ้นมาก็แปลว่าคุณมีพลังงานใหม่ ๆ เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วคุณก็ อาจบางคนอาจจะใช้ชีวิตกับคนใหม่ไปแล้วคบค้าดูใจกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่พลังงานของเขาอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นพลังงานแห่งความมืดดำคุณเห็นไหม มันเป็นพลังงานแห่งการรอคอย มันเป็นพลังงานแห่งความสิ้นหวังอ่ะ อันเนี้ยมันไม่ใช่เป็นการไม่ใช่เหมือนกับเดสสำรับเดิมอ่ะที่ดูจบแล้วมีพระอาทิตย์ขึ้นรอเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญเกิดขึ้นคุณเห็นไหมว่า ในอดีตอ่ะแสดงว่าคุณอ่ะ support การเงินการทองเขา อดีตนะ ตอนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์กับเขา คุณเคยช่วยเหลือเขา คุณเคย support การเงินการทองเขา อย่างที่สอง <coughs> ห้าเหรียญอันเนี้ยคุณจะเห็นได้ว่า คนแรกเขาใช้ไม้เท้าค้ำยันรักแร้คุณเห็นไหม เหมือนไม่สบายผอมแห้งแรงน้อย ดูไม่มีสง่าราศีเลย นะคะ แล้วก็ เดินอยู่ตัวคนเดียวในขณะที่มันก็มีอีกคนนึงเป็นพลังงานเคียงข้างเขา แต่ก็อยู่ในลักษณะของตัวใครตัวมัน มีก็เหมือนไม่มีอ่ะเกาะอยู่ในชีวิตอะไรแบบเนี้ย คือเห็นลักษณะเนี้ยจะมาช่วยพยุงไหมอะไรไหมก็ไม่ช่วย เพราะฉะนั้นคนคนนี้มีสิทธินะที่ในอดีต คุณเคย support การเงินการทองเขา เขาไม่สบาย คุณเคยช่วยเหลือเขา แต่ในวันนี้ เขาอาจจะร่างกายไม่สบายด้วยก็ได้ การเงินการทองก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิด เหมือนอย่างที่อยากจะ present อะไรอย่างเงี้ย แต่ เขากลับไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือเขาได้เลย ไอ้ที่มีอยู่ก็มีสากกะเบือพอให้รู้ว่ามี พอให้รู้ว่าได้ถ่ายรูปคู่กัน พอให้รู้ว่าได้อยู่เป็นหอกข้างแคร่ อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น ความรู้สึกของเขามาเลยเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่า จะว่านึกถึงคุณในช่วงเวลาที่มีคุณ คุณ support เขา ทั้งการเงินการทอง ทั้งโอกาส ทั้งความรัก ที่คุณเคยช่วยเหลือเขามาในอดีตนะคะ เขาไม่สบาย คุณพาไปรักษา คุณพาไปหาหมอ คุณซื้อหยูกยาให้เขาได้กิน คนคนนี้เริ่มนึกถึงเรื่องราวในอดีตที่มันมีคุณนะ แต่ตอนนี้คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วไง คุณมีความสุขอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ อุ๊ย The Lover เกิดขึ้นในฝั่งของเพื่อน ถ้างั้นแม่หมอก็ต้องบอกแล้วแหละว่า โอ๊ยสำหรับนี้ คนที่ยืนอยู่เคียงข้างคุณจริงๆ ก็น่าจะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณจริงๆแหละ และน่าจะเป็นรักที่คุณคิดว่าน่าจะพัฒนาไปได้จนถึงขั้น มีงานเฉลิมฉลองด้วยกันไหม แต่งงานไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเรียกได้ว่า ตอนนี้ความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณหลุดพ้นจากคนคนนี้เรียบร้อยละ คุณมีคนใหม่ๆเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวนะ ที่ตอนนี้มันไปในทิศทางที่ดี เนื่องจากว่าคุณเป็นพลังงานไพ่เดอะซัน ก็ต้องหมายความว่าด้านอื่นๆ คุณก็ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วเช่นกันนะคะ คุณสามารถ เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อยู่ได้อะไรแบบนี้นะ มันอาจจะมีร่องรอยบาดแผลจากไอ้คนคนนี้ที่เคยทำใส่คุณบ้าง แต่แม่หมอก็มองว่า ถ้าหน้าไพ่ขึ้นเป็นแบบนี้ แปลว่าคุณเปิดใจให้กับคนใหม่ที่คุณคบค้าเรียบร้อยแล้ว แต่มันอาจจะเป็นลักษณะของการแค้นฝังหุ่น เพราะเขาทำคุณแรงจริงๆ คุณแค่อยากจะรู้ว่า คนคนนี้มันจะมีปัญญาไปได้กี่น้ำ อะไรแค่นั้นเอง พลังงานที่แม่หมอจับได้ในวันนี้คือคุณมีความสุขในฝั่งคุณแล้วล่ะ แต่คุณ ไม่ได้ปล่อยวางคนคนนี้เท่าไหร่ จะบอกว่ามันเป็นความแค้นใช่ไหม แม่หมอว่าหลายๆคนจริงๆก็ใช่แหละ อยากรู้แหละว่ามันจะไปได้กี่น้ำ ไอ้คนที่เคยทรยศคนคนนี้นะคะ 9เหรียญเกิดขึ้น พลังงานของคุณเนี่ยเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมละ มีเงินมีทอง แล้วก็อยู่ได้อย่างสุขสบายในพื้นที่ของตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย บางคนอาจจะเลี้ยงนก เลี้ยงสัตว์เลี้ยง ชอบปลูกต้นไม้อะไรแบบเนี้ยนะ อันนี้คือพลังงานในฝ้าของคุณ ดูสิ หน้าตาคุณอิ่มเอิบ คุณมีความสุขมากเลย แต่คุณดูพลังงานฝ้าเขาสิ เจ็บป่วยอย่างเงี้ยไม่เหลือใคร มีแต่กระดูกอะไรอย่างเงี้ย แค่พลังงานสีสันของไพ่ก็ต่างกันแล้ว ฝ้าของคุณ คุณค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเวลานี้คุณถูกเติมเต็มแล้ว 9เหรียญมันอาจจะยังไม่เต็ม10เหรียญก็จริง เพราะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่กำลังเปิดใจคบค้าดูใจ แต่ว่า มันเป็นคนคบค้าดูใจที่สามารถพัฒนาแบบเป็นครอบเป็นครัวหรือถึงแต่งงานได้นะ ไพ่ The Lover สำหรับนี้นะคะ ที่ลงมา ในขณะที่พลังงานของเขาเหรอ เกาะกันดูด เกาะกันอยู่ เกาะกันลงเหว อะไรแบบเนี้ย เจ็ดไม้เท้าเกิดขึ้น คนคนนี้นะ จะบอกว่า ภายใต้ความที่เขามั่นหน้ามั่นโหนก อยากจะโชว์ในโซเชียล อยากจะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ฉันอยู่ดี ฉันมีความสุข ฉันมีเงิน พยายามจะควัก อะไรต่างๆ มาโชว์ไหม คือเพื่อนธรรมชาติของคนเวลาที่มันมี คนที่มีจริงๆ เขาไม่โชว์กัน อันนี้เป็น common sense เลย คนที่เขามีกันจริงๆ คนที่เขาอะไรจริงๆ เขาจะไม่โชว์กันอย่างนั้นน่ะ ไอ้ที่โชว์แปลว่าไม่เคยมี แล้วก็พอฉันมี ฉันก็เลยอยากจะโชว์ ในลักษณะนั้นดูก็เหมือนการละครเนาะ เพราะฉะนั้นมันคือลักษณะของการสร้างภาพภายนอกค่ะ ที่เขาพยายามสร้างตัวตนสร้างอีโก้สร้างภายนอกของเขาให้ทุกๆคนเห็น แต่ในความเป็นจริงอ่ะ เนื้อในของเขาเหรอ แม่หมอว่าไพ่แม่หมอไม่โกหกนะ Seven of Wands คือเจ็ดไม้เท้าที่มันขึ้นมาเนี่ย คนคนนี้เรียกได้ว่า เขาหลังชนฝาเพื่อน หมาจนตอก หลังชนฝา ปัญหาลุมเล้าอะไรแบบเนี้ย แล้วมันเป็นลักษณะที่ว่าเขาไม่สามารถเดินถอยหลังได้นะ เพราะถ้าเกิดเขาเดินถอยหลังแปลว่าเขาแพ้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นหนทางเดียวที่เขาจะทำได้คือยืนอยู่ตรงจุดนั้นแหละ <coughs> และต้องสู้อย่างเดียวกับปัญหารายล้อมที่เข้ามาในชีวิตของเขามากมาย ดราม่าต่างๆ ปัญหาสารพัดที่เข้ามา ซึ่งตอนนี้เหรอ ถามว่าเขาเอาตัวรอดไหม The Death ขึ้นมาในตำแหน่งของชีวิตเขาเลย แม่หมอมองว่าเขาเอาตัวไม่รอดหรอก ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เขาอยากจะ show off ตรงนั้นมันก็เป็นลักษณะแม่หมอบอกเลยนะ คือหมุนนี่ต่อนี่ คนคนนี้ไม่ได้มีอะไรลดเลย หมุนตรงนั้นแปะตรงนี้ ในลักษณะแบบนั้น ถ้าตอนนี้เขาไม่ได้ป่วย อีกเร็วๆเนี่ยอีกไม่นานจะเป็นในสภาพแบบนี้ ยังไงก็ตามคนคนนี้ ถามว่าไอ้ความหยิ่งจองหองเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่ามันจะนึกถึงคุณ สักเสี้ยวนาทีที่คุณเคยทำดีๆให้เขาแม่หมอคิดว่าจริงๆลึกๆของมันนะ มันก็ต้องคิด เพียงแต่ว่ามันไม่พูด เพราะเนื่องจากว่าพลังงานในวันนี้มันไม่มีใครอะ ที่ ไปเติมให้เขา เพราะในอดีตคุณมันคนเติมให้เขา แต่เนี่ยมันไม่มีใครเติมให้เขา แค่ป่วยใช้ไม้ค้ำยันรักแร้เดิน อีนี่ยังเดินห้อยต้อยต้อยต้อยอยู่เลยไม่ไปช่วยเหลือไม่ไปอะไร เกาะเป็นเหมือนนกแก้วเกาะคอน่ะ เพื่อนจำไพ่สำรับของแม่หมอได้ไหม ไพ่ oracle น่ะ นั่นแหละ อันนี้ก็จะเหมือนกัน คนที่เขาอยู่ในชีวิตเราเหรอ อยู่เพื่อเกาะเขาอยู่เพื่อถ่วงเขาไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเขาดีขึ้นเลย มันเป็นภาวะความลุ่มหลงหรืออะไรไม่รู้ หรืออาจจะเป็นวิบากกรรมของคนคนนี้ ที่ชีวิตเขาจะต้องอยู่แต่แบบนี้ แล้วชีวิตเขามีแต่เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจไม่จบไม่สิ้นนะคะ แต่พลังงานในฝั่งของคุณแม่หมอเพิ่งจะพูดคุณเป็นผู้หญิง9เหรียญ ต่อมาเป็น10เหรียญ โอเค คุณพบความรักแล้วล่ะ แล้วแม่หมอมองว่าความรักครั้งนี้ที่คุณพบ หรือถ้าเกิดคุณยังไม่ได้พบในเวลานี้ สำหรับใครที่ผ่านมาเห็นแรนดอมนี้แม่หมอว่าอยู่ในช่วงปีนี้แหละ ที่คุณมีโอกาสจะได้พบใครสักคนเข้ามาในชีวิต มันเป็นไพ่แรนดอมนะคะ แต่ว่าถ้ากลุ่มคนที่อะไรที่มันคล้ายๆกันมาเจอกัน แนวโน้มนะเพื่อนแนวโน้มก็มักจะเป็นแบบนี้ ถ้าใครพบแล้วคนคนนั้นที่คุณกำลังทดลองคบทดลองคุย มีโอกาสพัฒนาไปสู่ในเรื่องของการที่เป็นครอบครัวร่วมกันแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันมีลูกร่วมกันได้ถึงขนาดนี้เลยนะกับคนที่คุณคบ คนที่คุณเจออยู่ในเวลานี้ค่ะ เป็น10จาก9เหรียญเป็น10เหรียญจริงๆมีการพัฒนาความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดี แสดงว่าคนคนนี้เป็นคู่วิบากกรรมคุณในอดีต เป็นคู่ที่เพื่อมาทำลายล้างคุณโดยเฉพาะเลยทำสร้างแต่รอยบาดแผลเจ็บช้ำน้ำใจคุณโดยเฉพาะเลย ตอนนี้คุณเจอคู่ที่เป็นศีลเสมอกันกับคุณเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่คุณพัฒนาจะให้ไปเป็น10เหรียญหรือเป็นครอบครัวกันให้ได้ก็แค่นั้น แต่บางคนถ้ายังไม่ได้เจอก็แปลว่าเป็นไปได้ค่ะในช่วงปีนี้ คุณจะได้พบเจอนะคะ มีโอกาสจะได้พบเจอแล้วกันนะ ทีนี้ยังไงต่อคะ The Moon เกิดขึ้นลงในฝั่งของเขา โอ้โห ดำดิ่ง ดำดิ่ง คนคนนี้ ยิ่งมืดยิ่งคิดถึงคุณนะคะ ยิ่งดึกยิ่งคิดถึงคุณ มีความรู้สึกว่า ชีวิตมันดูสับสน มันดูขมุกขมัว มันดูไม่มีความแน่นอน แล้วทำไมมันดูเหมือนกับว่า มันมีแต่พลังงานแห่งความมืดมนในฝั่งของเขา อีกอย่างหนึ่งมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกด้วยว่า The Moon ลงในฝั่งของเขาแปลว่าในอดีตคนคนนี้เขาก็ไม่เคยมีความชัดเจนให้กับคุณได้เลย เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ดีและที่ตอนนี้คุณมีโอกาสได้พบรักที่ดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต คนที่พร้อมชัดเจนกับคุณตั้งแต่เริ่มแรก <coughs> คนที่พร้อมพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ จาก9เหรียญไปเป็น10เหรียญได้ แล้วก็แสดงว่ามันเป็นเหรียญใช่ไหมก็คือความมั่งคั่ง มั่นคงที่พวกคุณจะมีต่อกันนั่นแหละ ชีวิตของคุณ คุณเคยทำดีให้กับคนคนนี้มาตลอด คุณปรารถนาดีแบบนี้ แต่คนคนนี้ตอบแทนคุณด้วยความไม่ชัดเจน ไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์นะคะ หักหลังคุณทั้งนั้นที่คุณช่วยเหลือเขาตลอดเวลา คนประเภทนี้ไม่เจริญหรอกนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตเขาถึงจะได้วนลูปแบบนี้ แล้วคุณดูพลังงานฝ้าของคุณสิ เขาหักหลังคุณ เขาเทคุณ แต่คุณเจริญรุ่งเรืองคุณอยู่ได้อะมีคนที่รักคุณจริงเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่า วิบากกรรมส่งผลเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณต้องได้ในสิ่งที่ดีๆ ที่คุณทำแต่คุณต้องมั่นใจนะว่าที่ผ่านมาคุณทำดีจริง ๆ กับเขาแบบจริง ๆ ไม่หวังผลไม่อะไรจริง ๆ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณจะได้รับตอบแทนจากจักรวาลก็คือคุณมีโอกาสที่ได้พบใครสักคนแบบนี้จริง ๆ หรือบางคนก็ได้พบแล้ว อย่างที่แม่หมอบอกเนี่ยแหละ คนที่จะมาเติมเต็มกับคุณเป็นคู่ของคุณนะคะ <coughs> สเตรงเกิดขึ้นในฝั่งของคุณ เวลานี้มันคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าแข็งแกร่งแข็งแรงไปแล้วอะ สิงโตที่ว่าดุคุณยังเอาสิงโตอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณจัดการกับปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ ได้หมดแล้ว รวมถึงผ่านความเจ็บปวด ความทุกข์ระทม จากที่คนคนนี้ทำให้กับคุณแล้ว ตอนนี้สิ่งที่คุณทำคือ ปูเสื่อรอชมค่ะ ว่าเมื่อไหร่ชีวิตของเขาจะ ได้รับกรรม ได้รับผลอย่างที่เขาทำกับคุณใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมยอมรับมานะ คุณกำลังอยากจะดูตรงนั้นใช่ไหม แต่เพื่อน แปดไม้เท้าเกิดขึ้น แม่หมอเห็นว่า ใดๆก็ตามนะ พลังงานคนคนนี้ ใช่เขาอะเคยหักหลังคุณ เคยแทงข้างหลังคุณ เคยอะไรคุณต่างๆ นานามากมาย สร้างรอยบาดแผลให้คุณไม่ชัดเจนให้คุณ เพื่อนเชื่อไหมแปดไม้เท้าที่เกิดขึ้นเนี่ย อารมณ์เหมือนแม่มดขี่ไม้กวาดเลยอะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดไอ้คนคนนี้มันหลุดจากปัญหาดราม่าของมันในชีวิตได้นะ คือตอนนี้มันปัญหามันมีชีวิตอยู่ ชีวิตมันมีปัญหาอยู่ ทางด้านการเงินนะคะ ด้านการงานของเขาที่กำลังจะมีปัญหาด้วยเหมือนกันนะ หมุนหนี้ต่อหนี้อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่พลังงานคนที่มันเลือกไว้ในชีวิต ถ้าคนคนนี้มันหลุดได้เมื่อไหร่เนี่ย มันแทบจะขี่เหมือนอารมณ์เหมือนขี่ไม้กวาดเลยอะ มันจะแทบจะพุ่งมาในฝั่งของคุณทันทีทันใดเลย ถ้าตามหน้าไพ่มันบอกว่าอย่างเงี้ย แสดงว่าตอนนี้จริงๆถามว่ามันตื่นรู้ไหม มันตื่นรู้แล้วแต่ในวันที่สาย เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะ ได้พบรักใหม่ที่ดีๆในชีวิตแล้วสิ และเป็นพลังงานคู่ซะด้วย และเป็นพลังงานคู่บุญซะด้วยที่สามารถพัฒนาไปจนถึงเป็นครอบเป็นครัวกันได้ในอนาคตอะค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เทพคติกันนะ ว่าไพ่เทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะ อุ๊ย มาจริงอ่ะ The World เกิดขึ้นนะคะ คนคนนี้ ไม่ว่ามันช้าเท่าไหร่เพื่อน เฮ้ย มันจะมั่นหน้ามั่นโหนกมาหาคุณน่ะ คุณ มันจะมั่นหน้ามั่นโหนกมาหาคุณจริง เต่ามันช้า แต่เพื่อนรู้เปล่าว่าเต่ามันเดินถอยหลังไม่ได้อะเพราะฉะนั้นน่ะ ใดๆก็ตามไอ้คนคนนี้มันจะมา ต่อให้มันเป็นโครงกระดูกแบบนี้ มันก็ยังจะมั่นหน้ามั่นโหนกมา ทีนี้แล้วยังไงต่อเนี่ย เพราะว่าของคุณเนี่ย กับคนที่คุณคบ คุณก็มีสิทธิ์พัฒนาจนถึงจะเป็นครอบครัวกันได้เลยนะ อย่างที่แม่หมอบอกว่าคุณเจอรักที่ดีๆกัน พลังงานส่วนใหญ่ในวันนี้ที่มาดูอะค่ะ ส่วนใหญ่จะมีคนคบคนคุย กันบ้างแล้ว บางคนยังไม่ได้พบ แต่แม่หมอบอกแล้วนะ ว่าภายในปีนี้คุณมีโอกาสจะได้เจออยู่นะคะ แต่ไอคนนี้มันก็เหมือนกับ จะบากหน้ากลับมาหาคุณเนี่ย อ๋อ การตื่นรู้เกิดขึ้นในฝั่งของมัน นะ มันเหมือนเพิ่งมารู้ค่าคุณในวันที่คุณสายอะ่ะ แสดงว่าตอนที่เวลาที่มันไม่มีใคร support แล้วเนี่ย มันคิดถึงคุณจริงๆนะ ที่จะกลับมาในพลังงานของคุณเนี่ย The Death เกิดขึ้นในฝั่งของเขา Death แล้ว Death อีก โอเค แสดงว่าส่วนใหญ่ช่วงเวลานี้วิบากกรรมจะลงในฝั่งของเขาจริงๆ มองไปข้างหน้าเขาไม่เห็นใครเลยจริงๆ ทั้งๆที่เขาก็มีคนเคียงข้างนะ แต่เหมือนกับว่ามันมีแต่หนทางของความเสื่อมอยู่ข้างหน้า มีแต่ความร้อนแรง มีแต่ความโดดเดี่ยวที่เขาจะต้อง ผจญชีวิตของเขาเพียงลำพังนะคะ ทั้งๆที่ไอ้คนที่เกาะอยู่ในชีวิตเขา มันก็ไม่ได้ช่วยแบ่งเบาอะไรเขาเลยนะ ทำให้เขาหนักบ่าขึ้นอีกต่างหาก เนี่ย เพราะมันเป็นพลังงานแบบเขาอยู่ตัวคนเดียว ส่วนคุณหรอแม่หมอมองว่าคุณตัดจบเขาจริงๆนะ เหตุผลที่ตัดจบเพราะพลังงานเขาโสโครกอะ ดึงคนอื่นมาในความสัมพันธ์เยอะแยะ และเป็นพลังงานที่เรียกได้ว่าทำร้ายคนที่ทำดีกับเขาอะคุณช่วยเหลือ support การเงินการทองเขาในอดีต คุณช่วยเหลือเวลาที่เขายามลำบากทุกอย่าง คุณแค่ต้องการความชัดเจนในฐานะที่คนเป็นแฟนกันคบกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดามาก เป็นเรื่องพื้นฐานมาก คนคนนี้ The Moon ให้คุณไม่ได้ เหตุผลที่ให้ไม่ได้ เพราะเห็นแล้วมันดึงความสัมพันธ์ซ้อนมา คนที่มันเลือกไว้ในชีวิต แต่คนที่มันเลือกไว้ในชีวิตก็ไม่ได้นำพาให้ชีวิตมันดีขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเริ่มนึกถึงคุณ คุณผู้ซึ่ง support เขาทุกอย่างเลย ทุกกระเบียดนิ้วเลย แล้วไม่เคยได้รับการช่วยเหลืออะไรหรือได้อะไรจากคนคนนี้กลับมาเลยนอกจากความเนรคุณ ไพ่พระศิวะเกิดขึ้น ฉะนั้นพ่อพระศิวะแม่หมอเคยพูดประจำเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านปรากฏขึ้น อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่สร้างในชีวิตของคุณคุณจะได้ แต่อะไรที่มันไม่ดีท่านปัดเป่าท่านทำลายเกลี้ยงเลย มันเลยเห็นไงว่าพลังงานคุณมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตแล้ว หากใครที่ยังไม่มีก็เหมือนกับว่าภายในช่วงปีนี้แหละคุณมีแนวโน้มที่จะได้พบคนรักที่ดีที่เหมาะสมกับคุณนะคะ ในขณะเดียวกัน ท่านก็ปัดเป่าอีเนี่ยออกไปจากชีวิตของคุณ นะ แต่ใดๆก็ตามเขาก็บอกแล้วว่าเขาจะหวนกลับมา คือ มันอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าอาจจะพยายามมาหลายรอบแล้วด้วยก็ได้นะ แต่อาจจะเจอวิบากกรรมปัดเขาออกไป คือพ่อพระศิวะเนี่ยปัดเขาออกไปจากชีวิตคุณ คือจะมาหาคุณแต่มาไม่ถึงอะไรประมาณแบบเนี้ย จนกว่าคนคนนี้จะมีการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าหมดวิบากกรรม จากที่เขาไปทำอะไรห่วยๆเอาไว้ในอดีตนะคะ ที่เขาเคยทำลับหลังคุณนั่นแหละ เขาถึงน่าจะได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งอ่ะ แต่ก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะต้อนรับเขาหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องนึงนะ แต่บอกแค่ว่า ถ้ามันหมดวิบากกรรมมันก็คงวิ่งมาหาคุณอ่ะเป็นที่แรกอะนะ <coughs> พระอินทร์เกิดขึ้น สิ่งที่เขามองคุณเขามองคุณเหมือนกับว่า คุณเป็นผู้ปกครองชั้นสูง เป็นคนที่เรียกได้ว่าดูเป็นคนชนชั้นสูงไปแล้วอ่ะ เป็นคนที่เหมือนเขาเอื้อมไม่ถึงยังไงบอกไม่ถูก อันนั้นคือสายตาที่เขามองคุณนะ เขามองคุณสูงส่งนะ คนคนนี้ แต่ว่าเหมือนกับเขาจะกลับมาในพลังงานคุณไม่ได้เลย Judgment เกิดขึ้นเป็นเวรเป็นกรรมจริงๆด้วยนะคะ คนคนนี้กำลังเจอกฎแห่งกรรมที่เขาทำเนรคุณเอาไว้นะ แม่หมอบอกแล้วว่ามันไม่มีใครได้ดีหรอก คนที่โกงกินคนอื่น คนที่ หลอกเอาจากคนอื่น หลอกเอาเงินจากอีกคนไปอยู่กับอีกคน แล้วก็ชัดเจนกับคนที่ ตัวเองเอาไว้ แต่อีกคนหนึ่งถีบหัวส่งเทเขา ทั้งๆที่เขาก็ช่วยเหลือแบกรับมาตลอด คนคนนี้ เจอวิบากกรรมค่ะ และเป็นกรรมหนักด้วย เขาไม่สามารถจะหลุดพ้นจากไอ้ตรงจุดนั้นที่เขาตั้งใจว่าอยากจะเป็นแปดไม้เท้ากับคุณเนี่ย อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์อ่ะ เขาทำไม่ได้อย่างที่เขาคิดหรอก เขาได้แต่คิดแต่เขาทำไม่ได้ เพราะเขาเจอวิบากกรรมที่ผูกมัดเขาอยู่กับตรงนั้นนะคะ ตอนนี้เหรอหนูเอามุสิกะลง กำลังอดอดอยากๆค่ะ ภายใต้ข้างหน้าที่แสดงโอ้ฉันมีเงิน ฉันได้มา อะไรอย่างเงี้ย คุณ คนมีจริงๆเขาไม่อวดเขาไม่โชว์กัน เงินในกระเป๋าเนี่ยจะโชว์ทำไมให้มันเป็นภัยจริงไหมเพื่อน มันมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่อยากจะควักเงินเป็นปึกๆโชว์คนอื่นว่าฉันมีน่ะ มีแต่คนที่ไม่ฉลาดเท่านั้นเองเพราะงั้นก็จะแสดงว่าที่ผ่านมาเขาคือไม่มีเลยจริงๆพอมีก็เหมือนกับไก่ได้พลอยอะไรอย่างเงี้ยฉันขอโชว์หน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคนมีจริงเขาไม่อวดกันค่ะของแบบนี้เขามีกันอยู่เงียบๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นความจริงภายใต้ไพ่ของแม่หมอที่บอกที่มันไพ่ครูบาอาจารย์เนี่ยบอกเลยว่าคนคนนี้เขาไม่ได้มีอย่างที่คิดแถมเผลอๆเจ็บป่วยต่างหากความเป็นจริงภายใต้อันนั้นจริงๆอาจจะอดอยากจะตายอยู่แล้วใครจะคิด แต่ว่าพยายามแสดงให้รู้ว่ามีเพื่อไม่ให้คนอื่นเนี่ยมาสมเพชเขาได้หรือมาอะไรเขาได้มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์บางคนนะ ที่ เขาก็จะไม่พูดก็นะเรื่องที่ว่าเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาจะแสดงในสิ่งที่มันตรงข้ามกันกับเขาออกมาแบบ over acting อย่างเงี้ยเป็นต้น <coughs> คนคนนี้กำลังเป็นแบบนี้อยู่ค่ะนะ สิ่งที่เป็นคือสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่เขาแสดงออกมันคนละอย่างกันประมาณนี้นะคนคนนี้เขาได้รับวิบากกรรม หนักมากเผลอๆอาจจะถูกพันธนาการจากคนที่เขาเลือกไว้อยู่ในชีวิตนั่นแหละที่ชีวิตเขายังไม่เป็นอิสระได้พันธนาการมีหลายแบบค่ะอย่างแรกวิบากกรรมที่เขาผูกกันไว้มาตั้งแต่ในอดีตอย่างที่สองอาจจะเป็นสิ่งลี้ลับที่มันอธิบายไม่ได้ก็เป็นไปได้เพราะว่ามันเป็นลักษณะของคนที่ อยากจะหลุดพ้นแต่หลุดพ้นไม่ได้และพลังงานเขาตกต่ำลงตกต่ำลงอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคุณเหรอพระแม่ตุลสีเกิดขึ้นคุณหลุดพ้นจากพลังงานเขาแล้วกับคนคนนี้แม่หมอเรียกว่าคุณหมดเวรกับคนคนนี้ดีกว่าแต่คุณได้เจอคู่บุญของคุณเนี่ยคุณได้เจอความรักที่ดีๆของคุณเนี่ยรักที่เขามาเติมเต็มให้คุณโดยที่คุณไม่เหนื่อยอ่ะตอนนี้ คุณอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าคุณหลุดพ้นจากคนคนนี้แล้วจริงๆอะค่ะ พญาพิเภกเกิดขึ้นนะแม่หมอเชื่อว่าคุณมีเซนส์รับรู้สัมผัสถึงเขา หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือคุณอาจจะสื่อสัมผัสได้ถึงเขาก็ได้นะอย่างที่สอง มันอาจจะยังมีสื่ออะไรบางอย่างที่เหมือนกับมีเซนส์รับรู้ถึงกันและกันอยู่และอย่างที่สามถ้าไพ่ใบนี้หมายถึงเขาแม่หมอเชื่อว่าคนคนนี้ พยายามไปปรึกษาผู้รู้ไปปรึกษาหมอดงหมอดูที่เขาไว้วางใจซินแสก็ได้ เพื่อที่อยากจะกลับมาในชีวิตของคุณเพราะพญาพิเภกอะอย่างที่แม่หมอบอกเหมือนเมื่อวานค่ะว่าท่านเป็นบิดาทางโหราศาสตร์แห่งโหราศาสตร์เพราะฉะนั้นมันคือลักษณะของเขาเรียกว่า ความลับสวรรค์นะเขาอาจจะไปปรึกษากับคนที่เป็นผู้รู้คนที่อยากรู้จริงๆก็ได้นะ คุณเขาจะหลุดพ้นเมื่อไหร่เขาจะอะไรอย่างนี้ หรืออีกความหมายนึงคืออาจจะมาดูก็ได้คุณเป็นยังไงบ้างเขาจะกลับมาหาคุณได้ยังไงในลักษณะอย่างนั้นเพราะหน้าไพ่บอกอยู่เขาอยากกลับมาแต่เหมือนกับเขาติดวิบาก แต่คุณก็พ้นคุณหลุดพ้นจากเขาไปแล้วค่ะ คุณมีสิ่งที่ดีๆมีรักที่ดีๆในชีวิตแล้วนะ คนคนนี้มันก็ยังจะกลับมาแหละประมาณนี้นะ คุณเหรอคุณเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่สุดแล้วในชีวิตคุณเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงค่ะ ในสัจจะวาจาตัวเองในการกระทำของตัวเองนะคะในชีวิตของตัวเองเพราะฉะนั้น มันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันมีทั้งความหนักแน่น มั่นคงมั่งคั่งเกิดขึ้นอยู่ในชีวิต มีรักที่ดีๆ มีโอกาสได้สมหวังในความรัก ครั้งใหม่ที่ได้พบอาจจะไปถึงขั้น ใช้ชีวิตร่วมกันอะไรแบบนี้ได้เลย มันถึงวาระที่คุณควรจะมีความสุขสักทีแล้วอะค่ะ หมดวิบากกรรมจากรักห่วยๆจากคนที่มันไม่เคยให้ค่าอะไรใครแบบนี้ แล้วมันก็ถึงเวลาแล้วด้วยที่เขาควรจะต้องไปรับกรรม วิบากกรรมในสิ่งที่เขาทำแบบนั้นด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันค่ะว่าไพ่ Oracle จะสรุปว่ายังไงนะคะ สิ่งที่เขามองคุณแวบเลยอะคือเขารู้สึกว่าชีวิตคุณดีขึ้นเยอะ ชีวิตคุณดูดีมาก แล้วก็ดูแล้วสุขสบายกับเขาเยอะ มันเป็นชีวิตที่เขามองแล้วเขารู้สึกอะว่าทำไมเวลานี้ คุณไม่มีเขาทำไมคุณถึง อยู่ได้อะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะเงียบไปจากชีวิตเขาแล้วจริงๆไม่เงียบได้ไง คุณมีรักใหม่แล้วอะ ตอนนี้กลับคิดถึงช่วงเวลาที่เคยได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน คิดถึงตอนที่ยังมีเวลากันและกันอยู่ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ เขายังคิดถึงช่วง วันเดิมๆอยู่ หรืออีกบางคนอาจจะหมายถึงว่าอาจจะแอบซุกรูปของคุณไว้อยู่ในมือถือของเขาอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เขามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาเคยทอดทิ้งคุณ หากเขาได้วนกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง เขาอยากดูแลคุณบ้าง เขาอยากใส่ใจคุณบ้าง อะไรแบบเนี้ย คิดเมื่อสายอะ ไม่มีประโยชน์เลย ตอนนี้สิ่งที่เขามอง เขามองว่าคุณดูมีบารมีนะ ดูมีอำนาจ ดูมีบารมี ดูมีวาสนา ดูแล้วอย่างที่บอกค่ะว่าดูชีวิตดี ดูแล้วแบบว่าเขารู้สึกเลยอะว่าคุณกับเขามันเป็นคนละชนชั้นกันไปแล้วอะอันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกนะว่าคุณอยู่ไกล คุณอยู่สูงกว่าเขาเยอะ แบบนี้เขารู้สึกอย่างนั้นเลยนะ ในเวลานี้ ตอนนี้มันเลยเหมือนกับว่าตัวของเขาพยายามหาทางออกให้กับชีวิตหลาย ๆ ช่องทาง ทางออกที่ว่านี่คือน่าจะเป็นเส้นทางที่จะทำยังไงให้ได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ โดยคุณไม่ตะเพิดเขาอะสมมุติว่ามีทางหนึ่ง เขาทำไม่ได้ไม่สำเร็จก็มีช้อย2 3 4อะไรเงี้ยทำยังไงก็ได้เพื่อที่เหมือนกับว่าอยากจะกลับมาอยู่ในใจคุณอีกครั้ง ซึ่งจริงๆในเวลานี้แม่หมออย่างที่บอกเลยว่า คุณมีรักใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิตแล้ว และเป็นรักที่สามารถพัฒนาไปได้ถึงขั้นแต่งงานอยู่ด้วยกันด้วยซ้ำ บางคนอาจจะยังไม่มี แต่ให้รับรู้ไว้ค่ะว่า ถ้าแรนดอมนี้ใครได้เข้ามาดู แล้วคุณยังไม่มีพลังงานรักใหม่ ๆ ที่เข้ามา โอกาสที่คุณจะได้พบรักใหม่ ๆ จะอยู่ในช่วงปีนี้แหละค่ะที่คุณจะได้พบนะ อันนี้เป็นคลิป timeless ไม่ว่าคุณจะดู ปีไหนก็ตาม ถ้าคุณได้พบก็ให้รู้ไว้เลยว่า ไม่ว่าคุณจะดูในปีไหนนะณปีนั้นน่ะ คุณน่ะก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่คุณจะได้พบรักดีๆ คนนี้ในชีวิตของคุณนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าตรงก็น้อมรับไป ไม่ตรงไม่สบายใจวางตรงนี้นะคะ ดูเป็นความบันเทิงนะทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ